ตา มานี่ลงมา มาขอบคุณคุณแม่ก่อนแล้ว อันไหนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บจุ๊บอ่าแม่บีไปไหนแม่บี นี่นะคะ ลูกสาวลูกสาวมาแล้วมาแล้ว กราบขอบพระคุณแม่บีหนึ่งนะคะเมตตาย่ามาฝากลูกสาวแก้วตานะคะจุ๊บก่อนลูกเร็วคนเก่งเร็วลูกทำไมเป็นไรง่วงนอนหรือเปล่านี่อุ๊ยอุ๊ยเป็นไรคะจุ๊บก่อนลูกจุ๊บก่อนเร็วจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บยังไงจุ๊บยังไงจุ๊บจุ๊บกราบด้วยกราบด้วยเร็วกราบด้วยอ่ะขึ้นมากราบก่อนขึ้นมาก่อนเร็วขึ้นมากราบด้วย ดูหงอยหงอย หนูง่วงนอนหรือเปล่า จุ๊บกราบงามๆก่อนเร็วๆอ่ะกราบสวยๆก่อนลูกขึ้นเวทีก่อนเร็วๆอ่ะขึ้นเวทีให้ดูก่อนเร็วๆขอบคุณคุณแม่ก่อนเร็ว เหมือนง่วงนอนเลยสวัสดีค่ะสวยๆ
สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะก่อนลูกเร็วๆแม่เอาย่ามาฝากหนูสามสิบมัดนะคะแม่บีหนึ่งนะคะเห็นวันนั้นกราบสวยมากเลยเอาโชว์ก่อนสิไหนไหนสวัสดีค่ะก่อนสิเหมือนง่วงนอนอ่ะ
สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะเร็ว
เหมือนง่วงนอนเหรอเอาจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บก่อนยังไงจุ๊บยังไงดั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 ง ดังดังๆลูกดังดัง
อ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อ่ะหนูง่วงนอนอ่ะ <laughs> เออเออแม่บีให้แม่บีหมันๆนะวันนี้แม่บี
เฮงปังปัง
ปังเฮงปังปังนะคะ วันนี้แม่บีนะคะมามา มาทางนี้ลูกมาคนเก่งเร็วๆไหนกราบสวยๆทำยังไงไหว้สวยๆทำยังไงเออกราบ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  <laughs> อ่ะกราบใหม่กราบใหม่กราบใหม่อ่ะกราบสวยๆก่อนลูกเร็ว วันนี้เหมือนแบบ
เอาป๊อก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 
อ่ะป๊อกทำยังไงทำยังไง กราบก่อนเหมือนง่วงนอนอ่ะอ่ะกราบสวยๆเออกราบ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  <laughs> ขอบพระคุณแม่บีหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ได้ย่ามาฝาก วันนั้นพามาวันวันที่แม่นิวสั่งแหละก็เลยมาถ่ายดูแม่บอกอุ้ยทำไมน่ารักจังเลย ให้จุ๊บก็จุ๊บให้กราบก็กราบ เขาขึ้นบนนี้ด้วยนะวันนั้น
แมนมือ
มาขึ้นโชว์หน่อยสิลูกเร็วๆวันนี้เป็นไรเหมือนง่วงๆเหมือน เร็วๆคนเก่งเร็วๆ
จริงจริง
<laughs> ตาเคลิ้มมากใจจะมากจาเมื่อวานก็เข้าไปดูเหมือนกันจนขอปิดไลน์นี่โอ้ ว่าเหมือนเดิมค่ะขนาดมีแม่มาปิดผลไม้บอกว่า
มา เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เชื่องจังให้ทำอะไรก็ทำเอาปากเอาเหรอ
เอาเชือกมันสั้น
ไม่น่าหนูขึ้นไม่ได้นะคะ
เออดอย
แต่บ้านน้องนิ่มมาเมื่อกี้ค่ะ โอ้มองไม่เห็นคอมเมนต์ละแบตจะหมด น่ารักมากเลยน้องแก้วตา เป็นไรลูก ฮะ
อ่ะจุ๊บหน่อย
อ่ะจุ๊บหน่อย เอ้ย ไหนโชว์หน่อยสิโชว์หน่อยสิทำอะไรเป็นบ้างลูกเร็วๆอ่ะหมุนหมุนทำไงเฮ้ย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 ดูดูแม่ผ่านน้ำเพชรนกแก้วแล้วค่ะผ่านมาเมื่อกี้นะคะแม่ ผ่านมาเมื่อกี้เอง น้ำเพชรน่าจะเข้าลานแสดง หรือกลับมาแล้ว
แสดงอยู่มั้ง
แสดงอยู่
มันมีสองรอบ
อ๋อมันอีกคนหลายบอก
มันนี่ขึ้นสิบสามขึ้นสิบสอง
บอก เขาแสดงอยู่
อืม
อืม
แต่ว่าสั่งหาสิมาจากเมืองมาเลย
น้องเพชรไปแสดงอยู่ตาเคลิ้มแสดงง่วงวันนี้เหมือนแบบดูอะ ไม่สดชื่นเลยหนูง่วงอยู่ วันนั้นแบบโอ้โหโชว์ใหญ่เลยวันนั้นโชว์ใหญ่เลย
เอาไผ่
อ้าวเหรอใช่ไหมคุณแม่ขอบพระคุณค่ะแม่
เออดึงสายน้ำน่ะ
แสดงว่านักท่องเที่ยวเยอะ จุ๊บอีกจุ๊บอีกแล้วคนเก่งจุ๊บอีกจุ๊บอีกจุ๊บอีกอะจุ๊บโอ้โห
อะจุ๊บ
กราบละกราบยังไงกราบงามๆกราบสวยๆก่อนเร็วๆเร็วๆคนเก่งเร็วๆโชว์โชว์
เอาป๊อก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 
เออเออขออีกขออีก <laughs> อ่ะหนูขออีกแม่หนูขออีกนะคะขอบพระคุณคุณแม่วีซีนะคะแม่ อ่ะแตงโมหนึ่งถุงเขากินไหมแตงโม ฮะ
โอ้ไม่กิน
แตงโมอ่ะตัวเล็กเขาไม่ค่อยให้กินแต่กินแม่กินได้อยู่
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่กินได้ตัวเล็กไม่กิน
กินเอาเป็นกล้วยแทนไหมคะคุณแม่นลิน เป็นกล้วยแทนเนาะ ตัวเล็กแม่เขาไม่ให้กินแตงโม
ได้
โอเคจ้า หนูพ่อดอย กล้วยกล้วยเดี๋ยวตั้ง
หอนรู้ป่ะเนาะ
โอ้ ไปบ้านบางบ้านอยู่ไม่ได้เลยร้อน เดี๋ยวกล้วยก่อน
เป็นนุ่มหอนเนาะ
ตบมือตบมือ กราบคนเล็กคนเก่งกราบกันแล้ว กราบสวยๆก่อนกราบสวยๆก่อนแล้ว
ฝนก็บอก
ไม่ขึ้นเวทีนะเนาะ
โซ่มันสั้น
โซ่มันสั่น วันนี้เลยไม่ได้ขึ้นเวทีโชว์
อ่ะจุ๊บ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 
คุณแม่ณลิน ให้กล้วยหนึ่งถุงจ้า อันนี้คุณแม่ให้กล้วยหนึ่งถุงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เพชรมณีอยู่แถวนี้จ้าคุณแม่ เพชรมณีอยู่แถวนะคะวายุติดกับวายุเลย จากขอบพระคุณคุณแม่นลินนั้นเป็นตากล้วยมาให้น้อง แก้วตานะคะขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อนชิลูก
อ่ะ
ขอบคุณค่ะก่อนค่ะสวยๆค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะอ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำยังไงทำยังไงจุ๊บด้วยจุ๊บด้วย เออนะคะขอบพระคุณนะคะคุณแม่ อยู่ใกล้ๆจ้าคุณแม่พลอยใส เริ่มมองไม่เห็นคุณ เก่ง เดี๋ยวเข้าไปตอบแอปเขียวนะแม่แอปเขียวแบตมันมองไม่เห็นคอมเมนต์เลย เดี๋ยวไปทูนหัวนะคะ ขอบพระคุณนะคะคุณแม่บีหนึ่งคุณแม่ณลินนะคะกราบขอบพระคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปแล้วลูกบ๊ายบาย บ๊ายบาย น่ารักเนาะ ย่าลงไว้บนรถเลย เพิ่มเติมบ้านไหนได้นะคะย่าลงให้บนรถเลยนะแม่ มันแก้วไม่มีเลยมันแก้วพรุ่งนี้เช้านะคะคุณแม่ แป๊บแป๊บอย่าเพิ่ง มันแก้วพรุ่งนี้เช้าจ้าเนี่ย หน้าจอนะ มันแก้วพรุ่งนี้เช้านะคะ เราไปทุนหัวกันนะคะแม่